กีตาร์เสียงเพราะมาก ตัวนี้คือกีต้าร์ไฟฟ้าตัวแรกของเรา สวยงามแพงที่สุดแล้วในชีวิตนี้ที่เคยซื้อมา สวยมาก แก น้องสวยมากจำราคาเป๊ะๆไม่ได้แล้วแต่ประมาณประมาณหนึ่งแสนสามอะ กราบสวัสดีทุกคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ ก็วันนี้กลับมาแล้วเรียกว่าเป็นคลิปคนขี้อวดเหมือนเดิมได้ไหมนะ ก็คงได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเอ่อคลิปคนขี้อวดนะคะ ให้มันกลายเป็นรายการที่แบบเราจะไม่ได้มาอวดเฉพาะของของเรา แต่ว่าเราอ่ะอยากจะไปให้คนอื่นช่วยมาอวดของของแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เราอ่ะไปดูของสะสมของใครหรือรู้มาว่าคนนั้นคนนี้มีของสะสมที่อลังการเวอร์วังมากๆอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการติดต่อเขาไปเมื่อสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นนะคะ ก็รอติดตามกันได้ คลิปในวันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตนะคะกลุ่มกีตาร์ณปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยเรามีกีตาร์กี่ตัวมีตัวไหนบ้าง ครั้งล่าสุดที่ทำคือกี่ปีแล้ววะคือนานมากแล้วอะแทบจะเป็นแบบหนึ่งในคลิป original ของการแบบเปลี่ยนช่องจากช่อง cover มาเป็นช่องไลฟ์สไตล์เลยช่วงนั้นน่าจะมีสัก สามสี่ ปีห้าปีอะไรได้แล้วปะสี่ห้าปีแล้วอะคือมันก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะทุกคน เออเราก็รู้สึกว่าก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาอัปเดตกันนะคะจริงๆทุกวันนี้ยังมีคนทัก inbox เราอยู่เลยว่าพี่คะตัวนี้ที่พี่บอกในคลิปว่าจะขายนี่ขายไปหรือยังอะไรเงี้ยเราก็จะได้มาอัปเดตกันจะได้ไม่ต้องมาถามแล้วนะคะ ว่ายังอยู่หรือไม่อยู่นะคะอ่ะโอเค อัปเดตก่อนว่าเรามีทั้งหมดนะคะ จริงๆเรามี แปด ตัว แต่ว่าไม่ครบตัวหนึ่งเพราะว่าน้องมูนะคะ มือคอรัสของเราเขาแบบว่ายืมกีตาร์เราไปตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตัวนั้นเราค่อยมาพูดถึงกันว่ามันคือตัวไหนนะคะ เอาตัวไหนก่อนดีเอาตัวนี้ก่อน ตัวแรกของเราค่ะ The Original ที่ให้ตายยังไงตัวนี้ก็จะไม่มีวันขายเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าน้องนางก็คือน้อง Baby Taylor Taylor Swift นั่นเองค่ะ เพี้ยนกระจายเลยเพราะไม่ได้แตะมันเลยค่ะ สายมันก็คือหย่อนไปหมดแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนสายมาสักพักแต่จริงๆสายยังสภาพดีนะ เมื่อกี้เหมือนมันมีเสียงแบบว่า เฮ้ยมันมีอะไรขยับวะโอเคปิกอัพมีการอ่อหลุดแล้วก็กิ้งไปกิ้งมาคือกาวตีนตุ๊กแกเหมือนมันหลุดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหาทางซ่อมนะคะทุกคน ตัวนี้คือกีตาร์ตัวแรกในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ original มากๆ อย่างที่บอกว่าให้ตายยังไงตัวนี้ก็คิดว่าคงไม่ขายมันเป็นแบบความทรงจำที่ดีของเราเราเล่นกีตาร์เป็นได้ก็เพราะว่าตัวนี้เลยนะคะ รักมากๆ สภาพก็ยังดีมากๆอยู่นะคะ มีรอย pick นิดหน่อยเขาเรียกว่าร่องรอยประสบการณ์ต่างๆ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ตรงนี้หัวบุบนะคะ ก็ยังบุบบุบยังไงก็ยังบุบอย่างนั้นนะคะ เคยบุบเมื่อนานมาแล้วนะคะจำราคาไม่ได้แล้วว่ะจำไม่ได้ว่าคลิปนั้นเคยพูดไหมแต่ว่าจริงๆตัวนี้ถ้าเป็นตัวไม่ใช่ edition แบบ Taylor Swift รู้สึกจะราคาประมาณ หมื่นสามพัน พอมันมีอันนี้ก็อาจจะประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหกอะไรงี้มั้งจำไม่ได้หรือหมื่นแปดอะไรเงี้ยจำไม่ได้เลยว่ะแต่ว่าราคาไม่ถึง สองหมื่น อะประมาณนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่ายังมี edition นี้ขายอยู่หรือเปล่าในปัจจุบันนะคะแต่ก็อาจจะมีนะจริงๆแล้วเราเห็นนะพวกหน้าร้านเอ่อ Music Collection อะคือเขาจะเป็นเหมือนแบบหนึ่งในร้านที่นำเข้ากีตาร์เทเลอร์เนาะก็จะมีบางสาขาเขาจะมีตัวรุ่นเนี้ยแล้วก็มีลายเซ็นเทเลอร์ที่เป็นลายเซ็นเทเลอร์จริงๆที่แบบเหมือนแบบกีตาร์เทเลอร์เขาส่งมาให้ dealer อะไรเงี้ยไอ้อย่างงั้นเขาก็ไม่ขายเขาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวอยากซื้อมากแบบ กี่บาทกี่บาทคะอ่ะนี่คือตัวแรกผ่านไปนะคะตัวที่สองค่ะอ่ะตัวเล็กๆก่อนละกันพวกไซส์จิ๋วๆก่อนละกันเนาะคราวที่แล้วมีตัวนี้ยังวะจำไม่ได้แล้วว่ามีหรือเปล่านะตอนนั้นอาจจะยังไม่มีหรืออาจจะมีแล้วก็ไม่แน่ใจให้ทุกคนย้อนกลับไปดูแล้วบอกหน่อยละกันว่าตัวนี้เราเคยได้อวดไปหรือยังนะคะน้องคนนี้คือมาตินเป็น edition ที่ มีความเกี่ยวเนื่องกับนักร้องอีกแล้วนั่นก็คือ Ed Sheeran นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเป็น Little Martin นะคะก็คือเป็นมาตินตัวเล็กไซส์เดียวกับตัว Baby Taylor นะคะตัวนี้จะเป็น edition ของอัลบั้ม Divide นะคะของ Ed Sheeran ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเราตั้งใจซื้อตัวนี้มาตอนที่เรารู้ว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็คือจะมีคอนเสิร์ตของ Ed Sheeran ที่เขาจะมาเล่นที่เมืองไทยแล้วก็รีบสั่งจองล่วงหน้าหลายเดือนมากเพื่อเฝ้าฝันว่ามันจะมาทันตอนช่วงคอนเสิร์ตแล้วเราอ่ะจะไปขอลายเซ็น Ed Sheeran เพราะว่าตอนนั้นนะตอนนั้นเราทำงานกับ JOOX ค่ะมีโอกาสได้ทำงานกับ JOOX แล้วก็พี่อาร์ตอัสดาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้ไปสัมภาษณ์เอ็ดหลังเวทีคือเราไม่ได้เราไม่ได้ไปหรอกนะแต่เรารู้ว่าเขาจะได้ไปเราก็เฝ้าหวังให้กีตาร์ตัวนี้รีบมาถึงเมืองไทยเร็วๆเพื่อที่เราอ่ะอยากจะเอาตัวนี้ฝากพี่อาร์ตไปขอลายเซ็นว่าแบบเซ็นให้หน่อยอะไรเงี้ยสรุปน้องนางคนนี้นะคะมาแบบล่าช้ามากแบบแบบตายไปเลยแบบขอเงินคืนก็ไม่ได้ด้วยเราก็เลยเอาตัว Little Martin ที่เรามีอยู่แล้วเป็นลายที่มันไม่มีลายเลยเลยเราติดสติกเกอร์อย่างเดียวเอาตัวนั้นไปขอลายเซ็น Ed Sheeran แทนซึ่งคลิปที่แล้วเราเคยได้เอามาโชว์ทุกคนแล้วนะคะว่าลายเซ็นของ Ed Sheeran เป็นยังไงนะคะก็ลองกลับไปดูได้นะคะซึ่งตัวนั้นคือตัวที่ไอ้มู่มันยืมไปแล้วมันยังไม่ได้เอามาคืนวันนี้ก็เลยไม่ได้เอามาอวดกันนะคะกิมมิกก็เนี่ยมันเป็นอันนี้เป็นรูปโลโก้อัลบั้มของ Ed Sheeran ไงที่เขาจะมีอัลบั้มแรกของเขาอ่ะจะเป็นบวกจะเป็นคูณแล้วก็มาเป็นหารลบยังไม่มีรออัลบั้มหน้าจะเป็นลบคือจริงๆเราอ่ะอันที่เราอยากได้ที่สุดเลยอ่ะคืออันที่เป็นสีเขียวเว้ยอันที่เป็นคูณอยากได้มากเพราะเรารู้สึกว่ามันสวยมากซึ่งมนุษย์ที่มีอ่ะคือคุณเอิร์ธภัทรวีค่ะดิฉันเคยเห็นเขาแบบเล่นเอ่อ cover เมื่อหลายปีมาแล้วว่าเขามีตัวนั้นตอนนั้นอ่ะก่อนที่จะซื้อตัวเนี้ยพยายามไปตามหาไอตัวสีเขียวเพราะชอบมากชอบตัวนั้นมากแต่ว่าสรุปไอตัวสีเขียวอ่ะคือเขาขายกันใน eBay แบบ สองแสน บาทก็เลยแบบโอ้ไม่สู้อันนี้ สองหมื่น ไงก็อ่ะ สองหมื่น ละกันคือตัวนี้อาจจะขายแต่คงขายในอนาคตเมื่อมันหายากแล้วเว้ยคล้ายๆอีตัวคูณแหละ อ่ะก็เก็บไว้ก่อน ถือว่าเก็งกำไรไปก่อน แค่ผ่านไปแล้วสองตัวค่ะ อ่ะมาที่ตัวนี้ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ตัวนี้คือเป็นกีตาร์ไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้มาเป็นกล่องเลยแบบจริงจังน้ำหนักเยอะมากๆนะคะ ได้มันมาจากการสั่งคุณการเดอะพากินสันค่ะ เพราะว่าพี่การเนี่ยเขามีแบรนด์กีตาร์ไฟฟ้าของตัวเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอะไร แต่เราก็จะเรียกมันว่าแบบ Cherry อ่ะฮะ ก็จะเป็นชื่อกีตาร์ของเขานะคะ คือเราสามารถสั่ง custom ได้เลย อยากได้สีอะไร อยากได้ body แบบไหน เสียงยังไงปิกอัพอะไร ซึ่งถามว่าดิฉันมีความรู้ไหมสำหรับกีตาร์ไฟฟ้าดิฉันไม่มีความรู้เลยค่ะ อันนี้พูดตามตรงว่ากันง่ายๆอยากจะมีกีตาร์สีส้มสักตัวหนึ่งก็เลยสั่งพี่การไป แล้วพี่การก็ถามอยากได้เสียงอะไรแบบไหน เขาก็เหมือนแบบเอาเสียงมาให้ฟังตัวอย่างเสียงว่าแบบถ้าอย่างเสียงแบบนี้จะเป็นของเพลงนี้กีตาร์เพลงนี้ที่พี่เล่นไว้ก็จะเป็นตัวปิกอัพแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย สุดท้ายเราเลือกอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่าไม่รู้เรื่องจริงๆ คือแค่รู้สึกว่าเออเออชอบเพลงนี้ที่สุดเอานี้ละกันอะไรเงี้ย นี่ค่ะกีตาร์สีส้มนะคะ คุณอาจจะเห็นเอ่อคุณเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ตรงนี้จริงๆมันเป็นรูปผู้หญิงนะคะ ที่กำลังแบบว่าแบบดูเป็นผู้หญิงสมัยก่อนนะนึกภาพแบบพวกโฆษณาสมัยก่อนอะแบบผู้หญิงสมัยก่อนแบบนี่นี่นี่อารมณ์อย่างงี้อารมณ์อย่างงี้คล้ายๆกันคล้ายๆแบบนี้แต่อยู่ด้านหน้า เราก็แอบรู้สึกว่าเราเบื่อๆเราก็เลยแบบไปเอา Hermione Granger มาแปะนะคะ แต่เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะเอาโลโก้ชื่อตัวเองมาแปะไว้ตรงนี้ อันนี้ก็แปะเล่นไปก่อนนั่นแหละค่ะ น้องนางก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ชื่อยี่ห้อนะคะ นี่ Cherry Guitar สวยงาม มีการทำให้มันแบบว่าเป็นลายเก่าๆนะคะ ซึ่งก็คือเราขอไปอย่างนั้นว่าแบบเฮ้ยเราชอบเราอยากให้มันดูเก่าๆ อ๋อเราด้านหลังด้านหลัง นางทำอย่างนี้ให้ด้วย เป็น number สิบสอง ก็คือเป็นตัวที่ สิบสอง ที่พี่การเขาทำออกมาขายนะคะกีตาร์ custom เนาะ แล้วก็มีชื่อให้ด้วยว่าส้มมารีนะคะ คือขายต่อทุกคนก็จะมีชื่อส้มมารีแปะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ราคาประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ แล้วก็หลายคนอาจจะแบบว่าสีแดงนี่คืออะไร สีแดงนี่คือสีตกค่ะ สีแดงคือสีตกเว้ยนี่ ติดอยู่แบบสองอันนี้ นะคะ ตรงนี้ด้วยนิดนึง โอเค ต่อมาพูดถึงกีตาร์ไฟฟ้าแล้ว มีกีตาร์ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งค่ะ คือตัวนี้ อึ๊บ โอ้ย จะล่วง เอื้อเอ้ย กีตาร์ไฟฟ้ามันหนักมากเว้ยทุกคน ตัวนี้คือกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกของเรา ซื้อมือสองมาจากร้าน Guitar Lab นะคะ Guitar Lab คือสถานที่ที่เราจะไปซ้อมดนตรีอยู่เสมอนะคะ เป็นแบบหนึ่งในห้องซ้อมดนตรีที่เราจะไป แล้วเขาก็จะมีพวกกีตาร์ที่คนนั้นคนนี้คนโน้นมาฝากขายด้วยนะคะ เราก็ซื้อตัวนี้มาในราคาประมาณ สี่หมื่น หรือ สี่หมื่นห้าพัน จำไม่ได้นะคะ ตัวนี้หลายคนอาจจะดูคอแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่มัน Fender เราไม่รู้เหมือนกันแต่ที่เขาบอกจริงๆแล้วตัวนี้มันเหมือนเป็นคอกับตัวมันไม่ใช่ของมันอะแต่คนมันเอาไป modify อ่ะ เหมือนคนมันเอาคอของตัวนี้มาผสมตัวนี้เปลี่ยน pick up เปลี่ยน คือเหมือนกลายเป็นว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบเหมือนคนมัน modify มาก่อนแล้วนะคะ เหมือนแต่งรถอะไรเงี้ยเขาก็เอามาขายประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าที่น้ำหนักเบากว่าปกติแล้วค่ะ จากการที่มือกีตาร์ของเราหลายๆคนมาลองจับแล้วบอกว่าเอ้ยตัวนี้ถือว่าเบาแล้วนะคะ ซึ่งก็หนักมากอยู่ดีสำหรับคนที่เล่นแต่กีตาร์โปร่งมาอย่างสม่ำเสมอนะคะเวลานั่งเล่นอย่างเงี้ยโอเค แต่เวลาสะพายอะลองสะพายแล้วยืนอะหูโคตรหนักเลยอะก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะคะ ก็หยิบมาเล่นบ้างสลับกันตัวกีตาร์ไฟฟ้าสองตัวเวลาจะซ้อมนะคะ ต่อไปค่ะ เหนื่อยจังเลยอะเหนื่อยมากในการพูดวันนี้นะคะ เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆก่อนไปกีตาร์ตัวต่อไปแบบโปรโมทเพลงได้ปะปล่อยเพลงแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่ารู้ได้แล้วไหม ก็เป็นเพลงจังหวะสนุกสนานว่างั้นก็ได้ แล้วก็ไม่เศร้าแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังกันดูนะคะ ขนาดนี้ก็รู้ได้แล้วไหมฉันอยู่ตรงนี้สนใจหน่อยนะ
ขนาดนี้ก็รู้ได้แล้วไหมอะฉันอยู่ตรงนี้สนใจหน่อยนะ
อยากเล่นให้ทุกคนฟังนะ แต่ว่าจำคอร์ดไม่ได้เว้ย อันนี้พูดตรงๆโอเค มา ต่อไปค่ะ ตัวนี้เคยอวดแล้วเป็นตัวสุดท้ายของคลิปวันนั้นเลย น้องฮิปโปค่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปนั้นน่าจะพอจำได้ ฮิปโปคือเป็นชื่อยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อฮิปโปเป็นยี่ห้อของคนไทยค่ะ ที่เขาทำกีตาร์แบบ custom made ตัวนี้คือต้องเรียกว่าตัวที่รัก มากๆ ลองจากน้อง Taylor Swift ละกัน ใช้บ่อยมากๆ ทัวร์เยอะมากๆ สังเกตได้จากไหนเหรอคะ อ่ะ ร่องรอยอารยธรรมที่เจ็บปวดค่ะทุกคน เน่เข้าเนื้อเลย ไม่รู้ไปชนอะไรมา ปึ้งปังเข้าเนื้อ เน่รอยเต็มเลย ถ้าจับไปก็คือโอ้โห มันช่างสากมือเหลือเกิน ตรงนี้เจ็บปวดมากเลยเว้ยทุกคน นี่นี่นี่โอ้โห โอ้โห เข้าเนื้อเลย เศร้าจัดข้างหลัง ข้างหลังจริงๆก็คือไม่ได้ถึงขั้นเข้าเนื้อ แต่ถ้าลองเล่นกับไฟอ่ะ ก็จะเห็นนะคะ ก็น่าจะเป็นรอยเอ่อกระดุมกางเกงต่างๆนะคะ เวลาเล่นมันก็จะถูๆไถๆถ้าวันไหนใส่เข็มขัดก็คือรู้เรื่องนะคะ ก็จะถลอกปอกเปิกกันไปนะคะ ตัวนี้ชอบมาก เป็นตัวเล็กแบบจิ๋วแต่แจ๋ว เสียงแบบดีมาก ชอบมาก ตัวนี้เป็นตัวที่มือกีตาร์แต่ละคนได้จับอะแล้วก็พูดว่าถ้าจะขายบอกนะ ทุกคนทุกคนแบบจริงจัง ถ้าจะขายบอกนะกับตัวนี้มากๆนะ ตัวนี้ซื้อมา หกหมื่น บาทค่ะ ซื้อมือสองด้วย หกหมื่น บาท รักมาก รักในเสียงของนางมากนะคะ ก็ไม่ใช่ไซส์ที่อยากได้ในตอนแรกอยากได้เล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าเจอตัวนี้ก็เลยอ่ะเอาเลยเพราะว่ารักในเสียงนางมาก เสียงนางดีมากแบบรักมากจริงๆเว้ยเวลาเราเล่นดนตรีแล้วเราใส่ ear monitor แล้วเวลาแบบ sound check หรืออะไรใดๆอ่ะพอเล่นตัวนี้นะเราจะรู้สึกว่ากีตาร์เสียงเพราะมาก คือไม่ได้เล่นเพราะเว้ยไม่ได้เป็นคนเล่นเพราะ แต่ว่ารู้สึกว่าเสียงกีตาร์มันดีมากอะไรเงี้ย เอาล่ะ ตัวเกือบสุดท้ายของเราอ่ะตัวนี้เป็นฮิปโปอีกแล้วค่ะ สาเหตุที่เอาฮิปโปตัวนี้มาอย่างที่บอกเราตามหาตัวที่เล็กกว่านั้นเว้ย เพราะเราตัวเล็ก ตอนนู้นเราเล่น Taylor สี่หนึ่งสี่คลิปนู้นมี ตอนนั้นเราใช้ตัวนั้นเป็นตัวประจำแล้วมันใหญ่มาก คือกลายเป็นว่าเอาจริงไม่ต้องแต่งตัวไปเล่นก็ได้ เพราะว่ากีตาร์บังเสื้อผ้าหมดเลย มองไม่เห็นเลยว่าแต่งตัวอะไรมาคือมันใหญ่เกินตัวมาก แล้วก็เลยจึงตามหากีตาร์ตัวเล็กที่คุณภาพดีๆ คราวนี้ไปไปมามาทางช่างมดนะคะ เจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์ฮิปโปเขาก็บอกว่าเฮ้ยยังตามหากีตาร์ตัวเล็กอยู่เปล่า เพราะว่ามันมี คนหนึ่งเหมือนสั่งเขาทำกีตาร์ custom นะคะ แล้วผ่านไปเหมือน สาม ปีแล้วอ่ะเขายังไม่มาเอาเขาก็เลยถามว่าเอาไหมเพราะเขาว่ารู้สึกว่าเขาต้องปล่อยแล้วไม่งั้นทุนเขามันจะจมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะพี่เอิร์ธภัทรวีอ่ะมาจับหลายรอบมาก แต่ว่าตอนนู้นอ่ะเจ้าของคนนั้นน่ะไม่ยอมขายสักทีแบบไม่ขายเพราะว่าเขาสลักชื่อลูกสาวเขาไว้ในกีตาร์ด้วยอะไรประมาณนี้พอได้ยินปุ๊บเราก็เลยขับรถไปลองเลยเว้ยแบบเพื่อไปลองเลยสรุปสุดท้ายก็คือเอาเลยจ้าไม่กลับมาคิดที่บ้านด้วยเอาเลย ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้คือทรง parlor นะคะ นี่ตัวแค่นี้เองแก ตัวแบบเล็กมากๆนะคะ ก็ตัวนี้จะมีคำว่าฮิปโปอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหัวตัวเมื่อกี้ไม่มีนะคะ แล้วแต่ว่าเจ้าของเก่าเขาสั่งยังไงมา ตัวนี้ก็คือจิ๋วแต่แจ๋วเหมือนกัน แต่เสียงจะไม่กังวานเท่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ก็จะจะเล็กกว่าหน่อยอะไรเงี้ย ตัวนี้ซื้อมากี่บาทวะ น่าจะหกหมื่นเหมือนกันอะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตรงนี้คือที่บอกว่าแบบเหมือนเจ้าของเก่าเขาสลักชื่อลูกสาวเขาแบบฝังมุกไว้ตรงนี้เขียนว่าเนวี่นะคะ เราก็ตอนนั้นก็สั่งช่างมดไปคือเขาบอกเปลี่ยนได้ก็คือเขาจะเหมือนฝนแล้วเอามุกใหม่มาใส่ให้เราได้นะคะ สั่งไปตอนนี้ปัจจุบันคือเกือบเกือบปีละเขาบอกว่าเอ้ยไม่เกินหนึ่งเดือนเดี๋ยวมุกมาสั่งทำมุกเป็นชื่อส้มมารีอีกไม่เกินหนึ่งเดือนเดี๋ยวมาทำได้เลย ตอนนี้จะปีหนึ่งละช่างมดหายไปเลยค่ะช่างมดคะเมื่อไหร่หนูจะได้เปลี่ยนชื่อสักทีคะกับช่างมดเนี่ยคือต้องบอกว่าเขาคิวทองมากๆนะคะเพราะว่าเราอ่ะสั่งกีตาร์ custom ก็คือเราอยากจะสั่งกีตาร์ที่เป็นของเราเลย ชื่อเราอ่ะอยู่ในคิวเขามานานมากตอนนี้ผ่านไปประมาณสี่ปีแล้วค่ะยังไม่ได้กีตาร์ตัวนั้นของเราเลยได้แต่ซื้อมือสองกับซื้อที่เสร็จแล้วแล้วไม่มีคนมาเอานะคะพอเราซื้อไปปุ๊บพี่เอิร์ธภัทรวีแบบรีบทักมาเลยบอกว่าฉันได้ข่าวว่าเธอเอาตัวนี้ไปเหรอใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เกิดบาดแผลแล้วค่ะ เราจำได้เลยว่าบาดแผลครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะ JOOX Top ร้อยเรามีโอกาสได้ไปเล่นเพราะว่าตอนนั้นน่ะหลีฉันคิดไปเองอะติดแบบว่า top สิบ ก็มีโอกาสได้ไปเล่นที่หน้าพารากอนวันนั้นฝนตกจ้า แล้วก็ด้วยความที่กีตาร์เนี่ยมันก็ตั้งอยู่ในที่วางกีตาร์ตรงเวที ทีมงานก็หวังดีนะคะ เอาผ้าไปคลุมให้คลุมเครื่องดนตรีทั้งหมดเลยแบบทั้งหมดอะใหญ่ๆฟึบคุมจังหวะคุมค่ะกีตาร์ล้มฟาดปั้งกับกองค่ะยังไงเอ่ยคือใครจับกีตาร์เราตรงเนี้ยทุกคนจะแบบหุ้ยนี่คือรอยอะไรอะคือนี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะเว้ยสำหรับการแบบสำหรับคนที่รักกีตาร์มันใหญ่มากแบบมันใหญ่มากจริงๆว่าทุกคนวันนั้นก็เลยเป็นวันที่ fail มากๆของเรานะคะด้วยความที่กีตาร์เป็นรอยแล้วก็ผิดพลาดทางเทคนิคอะไรหลายๆอย่างนะคะวันนั้นมีรอยตรงนี้ด้วยว่ะเพิ่งเห็นน้องบุบน้องบุบโอเคเก็บน้องก่อนวันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่รักมากๆนะเหนื่อยมากทุกคนแต่ว่าเรามาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ <coughs> ตัวนี้ค่ะตัวนี้เรียกว่าไฮไลท์เลยค่ะเพราะว่าแพงที่สุดแล้วในชีวิตนี้ที่เคยซื้อมา ตัวนี้เป็นทรงที่เราต้องการนะคะคือไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่เราอยากได้แล้วพี่ที่กีตาร์แลบทักมาทักพี่โจ๊กมาว่าเฮ้ยมันมีแบบกีตาร์ตัวนี้ของมาตินประมูลอยู่ที่ญี่ปุ่นอยากได้ไหมเขาส่งรายละเอียดมาคือเขารับประมูลอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะเขาก็จะคิดค่าบริการของเขานิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ดูแล้วก็มือหนึ่งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมือหนึ่งอะราคาประมาณ เก้าแสน เยนตัวนี้รวมค่าขนส่งแล้ว ประมาณจำราคาเป๊ะๆไม่ได้แล้วแต่ประมาณประมาณหนึ่งแสนสามอ่ะอืมถ้ารวมค่าขนส่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าเหมือนค่าจ้างที่จ้างที่เขาประมูลอะไรเงี้ยก็คือแพงที่สุดในชีวิตแล้วของเรานะคะแต่ถ้าเทียบความคุ้มเราว่ามันก็โอเคแหละเพราะว่าน้องนางก็อย่างที่บอกมือหนึ่งก็เกือบสามแสนนะคะก็เหมือนได้มาในราคาที่แบบว่าไม่ถึงครึ่งอะไรเงี้ยก็เลยจัดมา น้องนางของเรา ตัวนี้ความพิเศษคือตรงนี้ค่ะไอตัวลูกบิดอะปกติลูกบิดจะอยู่ข้างๆจะยื่นออกมาปุ๊บแล้วเราก็ตรงนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยลูกบิดอยู่ข้างหลังนะคะสวยมากแก น้องสวยมากมีโอกาสเราไปเล่นคอนเสิร์ตประมาณสองทีนะคะเอ่อตัวนี้ก็จะแบบมีมุกอยู่ตรงคอเป็นจุดต่างๆก็คือ mark นะคะแบบสาม ห้า เจ็ดอะไรเงี้ยก็ว่าไปชอบมากๆแล้วก็เสียงก็ดีมากๆด้วยนะคะกล่องก็ดูดีเป็นแบบ คือปัจจุบันนะไม่ได้ใส่กล่องนี้นะอันนี้คือใส่มาแค่ใส่มาแค่ถ่ายเพื่อเอามาถ่ายวันนี้จริงๆอ่ะเราใส่กล่องอันนี้ยี่ห้อนี้คือยี่ห้อนี้เราซื้อแยกมา เราปกติเราใส่อันนี้เพราะอันเนี้ยกลัวกล่องเป็นรอยเพราะว่าเวลาขายมันต้องไปด้วยกันนะถ้าสมมติจะขายทิ้งมันต้องไปด้วยกันเราก็เลยบอกว่าต้องดูแลมันทั้งกล่องทั้งกีตาร์ ไม่ได้จูนค่ะเสียงเพี้ยนไม่ได้จูนแต่ตัวนี้เสียงดีนะคะแต่เล่นยากเล่นยากในที่นี้หมายถึงความไม่ชินของตัวเองค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยข้างหลังอ่ะคอมันจะกลมๆเว้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆสามเหลี่ยมคือมันนูนกว่ามันแบบฟิชขึ้นมาอย่างเงี้ยคือถ้าจับจะรู้เลยเว้ยเพราะฉะนั้นการกดเลยอาจจะไม่ถนัดเท่าเท่าแบบทรงอื่นที่มันหลังคอของกีตาร์เหมือนกันหมดเลยเราไม่แน่ใจว่านี้มันเรียกว่าแบบยังไงนะคะแต่ว่ามันจะเป็นแบบกึ่งกึ่งจะสามเหลี่ยมอยู่แล้วอะตรงเนี้ยก็จะเหนื่อยกว่าปกตินิดนึงแต่ก็โอเคค่ะยอมได้ด้วยความสวยงามของน้องและเสียงที่ดีประมาณนี้ค่ะกีตาร์ทั้งหมดที่มีณปัจจุบันนะคะก็คือมีแปดตัวไอตัวก่อนๆที่เรามีตอนนู้นอะแบบพวก จี เอส Mini ตัวกีตาร์ไฟฟ้าที่เป็นที่เราเรียกว่ากีตาร์ช้างน้อยเอยอะไรเงี้ยก็คือขายไปหมดแล้วนะคะเหลือเท่านี้จริงๆแล้วก็อนาคตจะมีเพิ่มอีกไหมก็อาจจะมีก็ต้องลองดูก่อนแต่จริงๆทุกวันนี้รู้สึกว่าพอใจแล้วนะคะโอเคก็เอาเป็นว่าคนขี้อวด อี พี หน้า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 นะคะอยากให้เราไปดูของอวดแบบให้อยากให้ใครมาอวดในรายการเราคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะถ้าเกิดแบบคุณไปแอบรู้ว่าเฮ้ยคนนั้นสะสมของเล่นคนนั้นสะสมกระเป๋าคนนั้นสะสมอะไรอย่างเงี้ยไว้สถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวเราจะติดต่อเขาไปแล้วก็มา collab กันนั่นเองนะคะหรือถ้าเกิดแบบเฮ้ยใครเป็นยูทูบเบอร์เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะอยากจะแบบว่าเฮ้ยมาถ่ายนี่ของฉันสิอะไรเงี้ยก็ทักมาได้เช่นเดียวกันนะคะโอเคเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะทุกคนบายเหนื่อยอะ